Show me you journal without telling me you journal.
อาดันเต้คันเทเบเล่สวัสดีค่ะนี่คลิปวันนี้นะคะน้ำหวานก็มาตัดแปะของกินอีกแล้วค่ะ กับนี่เลยเป็น Cold Brew นะคะ จากยี่ห้อชื่อ La Moon ที่สนใจตัวนี้เพราะว่าเขาบอกเอาไว้ตรงนี้เลยค่ะ เป็น Milk Brew คือเขาผลิตมาเพื่อกับคนชอบกินกาแฟผสมนมโดยเฉพาะ แต่ถ้าใครที่ไม่ได้เป็นสายกินแบบผสมกับนมนะคะ เขาก็ยังสามารถใช้ต่อไปได้นะ แต่คราวนี้น้ำหวานขอตัดไปดูเมื่อ 3 วันที่แล้วค่ะ ระหว่างที่น้ำหวานตัดซองนะคะ เพื่อทำเป็น journal ก็รู้สึกว่า เอ๊ะไอ้รอยที่เป็นกาแฟที่มันค้างๆอยู่เนี่ย มันน่าจะทำอะไรสักอย่างได้นะ ก็เลยเอามาลูบกับกระดาษโฮโบนิจิค่ะ เพราะว่าน้ำหวานมั่นใจความกันน้ำของนางไง ก็ลูบๆทาถูทาถูไปก่อนนะคะ แล้วก็ปล่อยให้แห้ง มันก็ออกมาเป็นแบบนี้เลย จากนั้นนะคะน้ำหวานตั้งใจว่าจะแยกชิ้นส่วนตัวซองเนี่ยนะคะ ออกมาแล้วก็แปะกระจายไปทั้งสองหน้าเลยค่ะ คือตอนแรกกะจะแปะที่หน้าเดียว
เห็นว่าในคลิปที่น้ำหวานเอาซองมาถูๆกระดาษอะค่ะน้ำหวานทำด้านเดียวใช่ไหมคะ
แต่พอทำไปรู้สึกว่า เฮ้ย ถ้าเราทำอีกหน้าให้มันแบบเต็มๆไปเลยอะน่าจะสนุกดี ข้อดีของตัว banner La Moon อันนี้นะคะ คือว่ากาวมันดีมากเลยค่ะ คุณจะเห็นได้เลยว่าก่อนหน้านี้น้ำหวานจะต้องตัด แล้วก็การที่จะลอกตัว banner เนี่ยมันจะฉีกขาดได้ง่าย อันนี้คือน้ำหวานแบบดึงดึงดึงออกมาเหมือนเป็นสติกเกอร์อันหนึ่งเลยค่ะ ที่กำลังทำตรงนี้นะคะ คือน้ำหวานลอกเลียนแบบตัว banner ของเขาที่เขาเป็นสีฟ้าๆเหมือนเป็นนมเทลงไปถึงอีกด้านหนึ่งใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าจะเอาแค่ตรงนั้นมามันก็ไม่ใหญ่พอค่ะน้ำหวานก็เลยอ่ะระบายสีเป็น background ก่อนนะคะ แล้วค่อยเอาสติกเกอร์ส่วนนั้นนะคะมาแปะทับ แปะสติกเกอร์วันที่สักนิดหนึ่งนะคะ เป็นการประกาศสักดาว่า เฮ้ยวันนี้นะจ๊ะ ตามด้วยสติกเกอร์คำว่า Milk Brew นะคะ ซึ่งเป็นรุ่นของตัว La Moon ที่เขาสกัดมาเพื่อคนชอบดื่มกาแฟนมอย่างน้ำหวานค่ะ คราวนี้บังเอิญบังเอิญมากๆเลยค่ะน้ำหวานนะเคยเก็บตัวสติกเกอร์วาชิรูปคาปูชิโน่เอาไว้นะคะ ก็เห็นว่าเออไหนๆก็ไหนๆละเอามาแปะรวมไปด้วยนะคะ แล้วก็สีมันดูเข้ากันนะคะ ก็เลยตัดส่วนท้ายเอามาแปะอีกด้านหนึ่ง คราวนี้เราก็บันทึกถึงความรู้สึกที่มีต่อตัว Cold Brew รุ่น Milk Brew นะคะของ La Moon มันก็เป็นตัวที่เหมาะสมกับดื่มกับนมมากกว่ารุ่นอื่นๆนั่นแหละค่ะ คือกลิ่นมันจะไม่โดนกลิ่นนมกลบค่ะ แต่ถ้าให้เทียบกันกับตัวที่น้ำหวานเคยติดใจมากๆ แล้วเคยทำเป็นมินิคลิปเอาไว้อะค่ะ คือรื่นรมนะคะ เป็นเมล็ดกาแฟจากขุนช้างเคียน กลิ่นของอันนั้นน้ำหวานชอบแบบมากมากมากที่สุดแล้วอะค่ะ ชอบมากกว่าตัวจงตื่นที่ขายอยู่ในร้านเดียวกันนั้นด้วยค่ะ แต่ถ้าเทียบตัว La Moon Milk Brew กับตัวอื่นๆ เท่าที่เคยชิมมานะคะ ถ้าเป็นแบบสายกาแฟนมนะ La Moon Milk Brew ก็ถือว่าโอเคเลยนะคะ คือทำได้ตามที่เขาโฆษณา แล้วก็ราคาดีด้วย 1 ลิตร 300 บาท แต่ถ้าเป็นรื่นรมอะค่ะจะมา 229 บาทได้ครึ่งลิตร น้ำหวานจะปิดคลิปส่วนที่กำลังเขียนเนี่ยค่ะ แค่นี้นะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะพอน้ำหวานเขียนเต็มๆ2หน้าจะได้แบบนี้ค่ะ